เฮ้ยอาจจะเก่งก็ได้
มันเจออามาดอนน่ะ ถ้าเจออามาดอนมันล้างบัฟรัวๆคือฮาร์ดก้านี่เหงาเลยนะ ลดทู 10K ด้วยไอ้เหี้ย
มันอาจจะเก่งก็ได้ดูกันไปก่อน
ดูไปก่อนแต่กูชอบชื่อมันว่ะ โดนมงไปหนึ่งดอก
ไม่เป็นไรหรอกแต่มันเก็บรูนให้เราไง
เอ้าสเปคกลางว่ะ
Wow, mid space.
อ๋อ easy ดิ แล้วข้างล่างเจออะไรข้างล่างเจอซุด ที่อะไรครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ ไอตัวที่นี้เลเวลเสือกไปเอาตังไอสัตว์
Ano to? Safe lane, Zeus?
เรียบร้อย
Yeah. Spec mid.
<laughs> ดู damage มันเด็ก <laughs> พี่ดูเหมือนเล่น BA แล้วตีแล้วไม่ติดเคลียร์ไอ้นี่ตีก็ไม่ติดแบทเหมือนกัน
มันตีช้า ใจเย็น
เฮ้ยทำไมพี่แต่แบบหวดหลายทีมันต้องแบบซักดอกอ่ะ
โดนละไอ้นั่นน่ะ
อุ้ย solo queue solo queue
มันมีรองเท้าสวย
โหลสวยงามว่ะ
กูช็อตเลย
สเปค6กันนะพี่ระวัง
พร้อมไหม
พร้อม
Go, go, go. Let's go.
เอาเอาเอาเร็วเร็วเร็ว
ตายปะ
ไม่ตายวะ
ผม ไม่ติดแบทเลย จะได้ มันต้องติดแบททั้งสองทีอะถึงตาย
มาเลย
อยากโคโนได้สองตัว
ถ้าได้สเปคตายเลยนะ
สเปคก็ได้พี่ โอ้แต่วิ่งอย่างนั้นเลยเหรอ
โดนโดนโดน
ได้ ระวังหอกพี่
เฮียหอก
เฮ้ยโอ้โหไม่มี
เฮีย
detection ไอ้เหี้ย ตายแต่ตายอยู่ วาร์ปเต็มเลยพี่
Get back get back
ไอ้เฮียกูโดน พี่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 โคโน ผมอยู่ อะไร
เยอะนะพี่ข้างบน
โอเค
ฮาร์ดก้ามา
เป็นวันละ
ผมว้ามามันจะทำอะไรได้ไหม
เอา
ได้แล้วฮาร์ดก้ามันเข้าแล้วอ่ะ
ที่โคโนไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหโหเอาแม่งเอามาหิดสัตว์ เรียบร้อยไปหวันไอ้สัตว์ แม่งเอามาหิดจัดๆเลย แม่งหันไปหวดคิตตันด้วยไอ้เหี้ย กระโดดได้ไหม เรียบร้อยเข้า โอ้โห นก
บ้า
เสียดายไอ้เหี้ยโดนหอก
เอาหน่อยพี่ มาเอาเวลแท้ๆเลย
อะไรพี่เดี๋ยวน้อยได้ตีไปทีนึงก็
ชอบก็ชอบก็ชอบ
คุ้มค่าวาร์ปอยู่อะ
เอามองงัดเกมมันละ10
ได้นะเอาไปก็ผมก่อน
นาทีบวกได้นะ แต่มันมีหวาดตรงเนี้ย
แต่ยี่พีเข้าแล้ว
เหี้ย
ไอ้เหี้ยขวางข้างหลังเลยกู อยู่ไหนวะ โคโนว่าว
ตอนนี้มีพี่เฮ้ย
ไอ้โคโนว่าเท่าไหร่พี่เราไม่มีดิชั่นอะไม่ได้มี มอง ละลายไปหนึ่ง โอเคเทรดสวยอยู่
อุ้ย อุ้ยไม่ทัน
ทันอยู่
อ้าวว่าแล้ว
โอ้ โห พีบีซอยซอยซอยข้างหลังดีกว่าซดข้างหลัง
มามามา
โอ้ยไปเฮียออฟเมดโดนหอก
ไม่ถึงว่ะ ถึงอยู่แต่ไม่ถึงว่ะ
แต่พายุโดนอยู่นะ
อายุโดนแต่
มันไกลไป
ไม่มีโคโน
ไกลไป เอาแล้วฮัตก้าโดนหรือไม่ โอ้แม่งเอาพายุมาเซฟตัวเอง ไม่รอดแล้ว
โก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 โรชโกโรช โรชันโรชันโรชัน
พี่นุแม่งหมดโลชากันแล้วนะพี่
ทำสไตล์นะพี่
ฮะมี ตายปะ
ตายตาย
ตายมันก็จะว่าไง
พี่มาอีกตัวแล้วนะ
จากทางนี้ฉันจะต้องทำยัง ไง
Let's go, Zeus, let's go, Zeus. We can kill Zeus.
ตัวจริงมั้ยเนี่ย
เฮ้ยอะไรสีม่วงซุดซุดซุด
solo queue เอง
โอ้มาแก้หวานด้วยได้ข่าวมัน carry ไม่เหรอวะมึงมาเดินเช็คหวานอย่างนี้ได้ไงวะ แม่งเดินไป support เลยเฮีย
มีเร็วอยู่แล้วไงมึงออกไม่ต้องออกแมทเน็ตหรอก
เฮียกูกดผิด
แม่งเพิ่งชมตัวเองเองว่ามึงเก่งจริงกดไม่พลาดเย็ดแม่มาถึงไม่พลาดเลยสัตว์ กูจะตายห่าอยู่แล้วนะ
อุ้ย
ห่างไปหน่อยเดียว ยีไปเกี่ยวสักตัวดิ ได้โอ้ย
อ้าว
ถึงเพราะวะ
สวยสวย เอนจินดรอปแล้วนะ ฮัตก้าไปแตกแล้ว
ไปแล้วโดดใส่แล้ว
เรียบร้อย ไม่หยุดจริงๆคนนี้ ไม่น่ารอด ไอ้เหี้ยเผาตั้งสี่
อ้าวโดนปุย
ตอนนี้ผมว่าโคโนใครก็ได้นะแบบว่า แต่หลักๆกับผมว่าพี่น่าได้เอาต้องโคโนสุดแล้วไม่งั้นนะพี่จะยืนในวงไม่ได้
ต้องรีบขึ้นอ่ะ
Tower, tower, we have AD.
ไอ้เหี้ย กูออกมาแล้ว ไว้ ที่บ้าน ที่บ้าน ตายไหมนะ
ไม่น่ารอดอ่ะ
หมายถึงเราไม่น่ารอดใช่ไหม
ทำไมฮัตก้ามันโดดเข้าไปป้อมสามอ่ะพี่ป้อมสี่ด้วยซ้ำ
ต้องกลับว่ะพี่
Get back, get back.
ไม่คุ้มเลยเสียข้างล่าง ไอ้เหี้ยเนเจอร์มัน
เอาโพส เอาโพสเอาโซดฮัสกะเอาโพส
เดินก็ไม่สนเอาโพสเลยเหี้ย solo queue ได้นะ
ไม่ตายมันมีพายุ
เออว่ะ
เนี่ยมันมีนี่ด้วยเห็นปะ
ระวังนะ
พี่ระวัง
ก็แบบ
แต่ฮาร์ดการนี่คือไม่ถอยแล้ว
ได้ดิ
แลกกันเฉย
มันไม่มีของหนีอ่ะ
ไปช่วยไม่ได้อ่ะ ไม่รู้ไปตรงไหนอ่ะ
ข้างบนไม่อยู่ข้างบนเรียบร้อย เนเจอร์มีของเยอะอยู่นะ พี่เดือดร้อนละ
พี่วิ่งมาพี่วิ่งมาวิ่ง
ดักนะเว้ย
ไม่ผมไม่ตายไม่ตายอุ้ยเหี้ยจะตายตรงนี้แหละ
มาวิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาวิ่งมา
ครอบสวนได้ไหม
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยเบดเมล โอ้โหเบดเมลตัวแตกเลยเหี้ย
กูน่าจะกด BKB จะได้ไม่ตายเฮ้ยสเปค
ตายแล้ว
ไม่ได้นะพี่จะตายเอา อ้าวมึงมี BKB เหรอ แล้วทำไมกดอ่ะ
ลืมไปถ้าจะกด
We gotta end this.
ตอนนี้พี่นุ้ต้องมี BKB แบบจริงจังแล้วเพราะเนเจอร์แม่งเริ่มเป็นปัญหาแล้ว ซุดด้วย พี่มีวาร์ปไหม อ๋อกูเห็นนะ เอาละ คาตาลิซึมมีปะ ตัวตรงกลางพี่
Good job, good job.
เนเจอร์ข้างหลัง โอ้แต่ พี่นูโดดติดชิบหายแล้ว
Go, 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 kill.
Take the rose, take the rose.
นี่ยังจะบาดติดคอมชิบหาย
ไม่ต้องเก็บเลย
มีชีสด้วยพี่
Go, go, push top, push top.
คุณสตาร์คคุณสตาร์ค เนเจอร์จะเอาใครวะ
Care void.
ข้างล่างว่ะ
ปล่อย
โอ้
มันซื้อมาถ่าย
สองลูก
พี่นูไปรอมาข้างล่างก็ได้นะแล้วก็รอกระทืบแม่ง
ดันก่อนดันก่อน
ไอ้เจพีจะระเบิดแล้ว โอ้ ไม่โดนเหี้ยเลยครับท่าน พื้นเพียวที โอ้โอ้ ต้องถอยแล้วนะจะบวกออกบวกก็ได้
อุ้ย
พี่นุ อย่าลืมนะพี่ตัดต้นไม้ออกมาได้ พี่นุตัดออกมาได้พี่
ไม่ตัด ตัด
Back, get back.
ตัดเลย
ไม่ตัด
โน้ไป
Get back now, get back
ชี้ตายแล้ว
ช่วยไม่ได้ไกล
now.
หายละ
3 ทุ่มครึ่งพรุ่งนี้วันอะไรอ่ะวันเสาร์ปะ
Get it, FF, FF, FF spec. Good job, good job. Ang ina mo ha.
ใส่กระบี่ทำไม ยังไม่ทำให้หายวะ
Sige, makulit ka ha. Huwag ka na magpakita, Mat, parang hindi tayo ma-SSN.
เดี๋ยวจะนอน อาบดิเดี๋ยวก่อนนอนอาบเดี๋ยว จะนอนแล้วหมอ
Diba?
อือ
Diba?
อือ โอเค ฝันดีรีบนอน เพิ่งได้เล่นเองบอกปิดเกมแล้ว บายบาย
บนทันไหม
หน้าตีป้อมหน้าแตกทัน ถ้ามันเดินไปตีกันนะ ไอพีพีพี
Kill, kill, kill. You suck!
โอ้งี้ ได้ยาวๆเนเจอร์
Push more! Go in!
เกวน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 
ไดแบ็กป่าวะ
บอบ
N, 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 N,
110 วิอะ
เอ็นเลย
โหดงามใช่ไหม
ไม่ต้องถึงมือพี่แล้วพี่แม่ง ตายผิดจังหวะไป
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ยังไม่โดนอีกนะไอ้เหี้ย
โอ้โหเพิ่งจะบายแบ็กเหรอเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
Go, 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 go.
มึงหลอดเอาเรียบร้อย ลองกระโดดไปตาย ไอ้เหี้ยแต่เอ็นได้ ไอ้สัตว์ อีพีมีกลับตายแล้วน่ะ แล้วมึงตีทำไมเป็นเบสเมล
ไอสัตว์กูจะตีบ้าน เฮ้ย ออกมา
โอ้พี่ต้องถอยนะ
ไปละ
หนูตีบ้านกัน
เดี๋ยว
N, N.
ดูแล้วตีคลิปก่อน แป๊บนึงเด็ก มันมีดิมบัสอะดันบนก่อนดันบนก่อน
Booker, what are you doing?
แป๊บนึงโดนในนี้ว่ะ
Use your skills.
เร็ว โอ้ยแรงแล้วนะ
ตี ออกนึง
Hey, hey, hit, hit.
กูเสีย BKB พวกมึง เสียบายแบ็กด้วย Solo queue เขาอีก
ใคร solo queue
จี้จี้ อยู่
Chi,
ไฟ
ต้นไม้แกลืมนะ
我是一个没有
ต้นไม้มันอะไรเงี้ยเลย
ตีแหลกบนหน่อยดิ
มันโดนฟุต
ไม่มีโคโน
ไม่อยากโดน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Go, go until there's no spec. We can push without spec.
ด้านล่างก็ได้มะ นิมบัส ตีนิมบัสหน่อยดิ
ตีอยู่ตีอยู่
พีมึงต้องปิ่งนึกเว้ยไปตีบ้าน
End, end. F, F.
ฝั่งนู้นแม่งเลือดเยอะมากเลยเว้ยมึงตีตัวไหนก็เจ็บ
F, F, ancient, ancient. Go.
ปล่อยละ ไม่สนตีบ้าน
กินบาตีบ้านแม่งเลย
Easy mid นี่กูเหรอ
สวยงาม